สุขแท้ด้วยปัญญา
ผลงานศิลปะหลากหลายชิ้น แม้จะไม่งดงามสมบูรณ์ แต่ก็เป็นผลงานที่ได้จากความตั้งใจ และออกจากความรู้สึกส่วนลึกภายในของผู้สร้างสรรค์ค่ะ
งานของเดียนี่ชื่องานอะไรคะ
อาวุธของพวกตำรวจครับ เพราะ คาดว่าอยากจะเป็นตำรวจฮะอยากจะเป็นตำรวจ ช่วยเหลือประชาชนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยสร้างขึ้นมา
ถ้าในอนาคตเราคงอยากจะ ประสบความสำเร็จกับสาขาวิชาที่เรียน แต่ว่าความใฝ่ฝันความฝันอยากเป็นนักกฎหมายค่ะ ใช่สังคมทุกวันนี้มันไม่ยุติธรรม เราคิดว่าเราน่าจะมาช่วยกันให้มันยุติธรรมได้มากกว่านี้
ติดยา โดดเรียน ไม่กลับบ้าน เห็นพ่อร้องไห้ พ่อที่แบบว่าเข้มแข็งให้เราเห็นตลอด เขาร้องไห้ให้เราเห็นมันก็เลยแบบ คิดขึ้นมาได้ ว่าทำยังไง ให้เราทำให้น้ำตาของพ่อหายไปได้ แล้วมีรอยยิ้มเข้ามาแทน
งานปั้น ภาพวาดที่วางเรียงรายเหล่านี้ เป็นผลงานจากฝีมือของเยาวชนระดับอาชีวะ ซึ่งถูกตีตราว่าเป็นเด็กหลังห้อง ทว่าผลงานที่ออกจากภายในของเขา แสดงให้เห็นว่า เด็กหลังห้องก็มีความคิด ความหวัง มิแตกต่างไปจากเยาวชนทั่วไปเลยค่ะ นิยามของเด็กหลังห้องในที่นี้หมายถึงเด็กที่ไม่ค่อยสนใจในการเรียน แต่มักจะสนใจกิจกรรมนอกห้องมากกว่าค่ะ อาจจะเพลิดตามกระแสสังคมไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ดังนั้นหากมีกิจกรรมนอกห้องที่น่าสนใจ ก็อาจดึงดูดเขาไว้ได้นะคะ
ดันไปเจอเด็กห้องหนึ่งเข้าที่เป็นเด็ก หลังห้องทั้งห้องครับ เหมือนกับว่า <laughs> ไม่มีใครอยากจะอยู่หน้าห้องแย่งกันอยู่หลังห้อง แล้วก็พยายามจะหาวิธีการทำทุกอย่างที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ ไม่ได้สอนมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพาเขาเรียนรู้ มีเอางานศิลปะไปให้เด็กลองทำแล้วเห็นว่า พออยู่กับงานศิลปะเขาก็นิ่งลงนะเขาก็มีสมาธิไม่เป็นลิงเหมือนที่เคยเป็นเลยประมาณนี้ครับก็เลยสนใจว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องอื่นๆได้ พยายามหาเด็กกลุ่มเนี่ยครับที่มีปัญหาเหมือนกันกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเด็กกลุ่มอาชีวะเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนกัน
กิจกรรมในค่ายศิลปะติดดิน ศิลปินหลังห้อง แบ่งออกเป็น3ฐานค่ะ โดยประมวลจากข้อมูลการใช้ชีวิตของเหล่าวัยรุ่น ฐานความรัก เพื่อให้ทำความรู้จักกับความรักที่แท้จริงค่ะ ฐานวัตถุ เพื่อไม่ให้ยึดติดกับวัตถุจนเกินไป
มีอะไรบ้างอาเช่น เสื้อผ้า เงิน บ้านรถ
และฐานใครเจ๋ง เพื่อให้รู้ว่าความเจ๋งไม่ได้หมายถึงการยกพวกตีกัน การแข่งรถมอเตอร์ไซค์ หรือการกินเหล้าเมายานะคะ
แล้วคนอื่นก็มองว่าเราเงียบอาจจะดูแบบไม่น่าคบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาทำความรู้จักกับเราก่อน เราเข้าไปคุยกับเขาก็ได้ เขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด
วันสุดท้ายของการเข้าค่าย ทุกคนไม่เว้นแต่พี่ๆ ที่มาเป็นพี่เลี้ยงเท่านั้นนะคะ ต่างผลัดกันเขียนข้อความบนแผ่นหลังของเพื่อน ตอนนี้ไม่สนใจแล้วค่ะ ว่าใครจะมาจากสถาบันไหนกันบ้าง รู้เพียงว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นค่ะ ทุกคนมีผลงานศิลปะของตัวเองอยู่ในกระเป๋าค่ะ สำหรับบางคนอาจไม่ใช่แค่ชิ้นงานเท่านั้นนะคะ แต่หมายถึงความหวัง ความใฝ่ฝันในชีวิต ที่ผ่านการตกผลึกทางอารมณ์และความคิด จากกิจกรรมบ่มเพาะในค่ายค่ะ รู้จักตัวเอง รู้จักคิดอย่างมีเหตุผล และเป็นประโยชน์เกื้อกูลค่ะ
สุขแท้ด้วยปัญญา